อ่าเดี๋ยวคลิปนี้มาคุยกันเรื่อง hammer on pull off บ้างนะฮะ hammer on ก็คือการที่เราใช้นิ้วเนี่ย กระแทกลงไปบนสายนะครับทำให้มันเกิดเสียง อ่าโดยที่เราไม่ต้องดีดนะครับ แล้วก็ pull off ก็คือ ทำกลับกันนะฮะเราจะใช้โน้ตตัวที่สูงกว่าเนี่ยพอเราดีดปุ๊บ แล้วเราปัดออก ให้เกิดเสียงโน้ตตัวที่ต่ำกว่าอ่านี่เรียก pull off นะครับก็คือปัดออก อ่า ไอเทคนิคสองอันนี้นี่ใช้ บ่อยมากนะครับแล้วก็ จะช่วยเพิ่มกำลังนิ้วให้เราด้วยนะครับถ้าเราฝึกบ่อยๆอ่าเดี๋ยวให้ตัวอย่างไปนะครับ แบบง่ายๆเลยแบบแรกก็ให้นิ้วชี้กดไว้ที่สายหนึ่งช่องหนึ่งครับ นะฮะแล้ว เราจะฝึก hammer on สามนิ้วนี้นะฮะ นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยนะครับก็อันดับแรกเราดีดที่สายหนึ่งช่องหนึ่งแล้ว hammer on นิ้วกลางมาที่ช่องสองครับ อ่าหลังจากนั้นให้ pull off นะฮะนิ้วเดียวกัน อ่าทำงี้ต่อเนื่องครับก็ให้จังหวะสม่ำเสมอนะครับ เล่นกับเมทรอนอมด้วยก็ได้ครับ อ่าส่วนเรื่องการอุดสายของนิ้วอะไรอย่างนี้ลองไปดูตอน เก่าๆนะที่ผมได้อธิบายไปแล้วนะฮะเกี่ยวกับการใช้มือซ้ายมือขวาในการอุดสาย นะครับ อ่าต่อมาเราเปลี่ยนมาเป็นนิ้วนางบ้างครับทำเหมือนเดิมครับนิ้วนางอยู่ที่ช่องสามนะฮะ อ่าแล้วตอนที่เรา ฝึกเนี้ย เราลองฟังเสียงด้วยเวลาเรา pull off อะเสียงมันออกหรือเปล่าเพราะว่า hammer on เนี่ยมันง่ายกว่าครับเวลาเราตบ มันก็ออกใช่ไหมแต่เวลา pull off เนี่ย บางทีเสียงมันเบาอะไรเงี้ยเราลองทำให้เสียงมันเท่าๆกันนะฮะ อ่าต่อมานิ้วก้อยครับนิ้วก้อยก็ช่องสี่ครับ อ่า เหลืออีกนิ้วหนึ่งเลยไม่ได้ฝึกครับนิ้วชี้ครับทำไงดีครับก็ใช้สายเปิดครับ สายหนึ่งฮะก็คือไม่ต้องกดแล้ว นิ้วชี้เราก็กดไปที่ สายหนึ่งช่องหนึ่งครับก็เล่นสลับกับสายเปิดเราดีดสายเปิดก่อนเป็น อ่า ทีนี้ เราลอง ต่อเนื่องกันเลย นะเปลี่ยนจากนิ้วกลางเป็นนิ้วนางเป็นนิ้วก้อยนะครับก็จะได้ เนี่ยอาจจะเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังอะไรอย่างนี้ก็ลองสร้างแพทเทิร์นของตัวเองได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวให้อีกแบบฝึกหัดหนึ่งก็ เมื่อกี้เราเริ่มนิ้วชี้ตลอดเลยใช่ไหมครับ เราลองเริ่มนิ้วกลางมาครับมาเปลี่ยนนิ้วเริ่มนะครับ อ่า ลองเริ่มนิ้วนางบ้างครับ เวลากดก็ให้ใช้ปลายนิ้วเหมือนเดิมนะครับแล้วก็พยายามกดชิดขวาเหมือนเดิม เวลาเรากระแทก hammer on เนี่ยก็ให้ชิดขวาด้วยนะครับ อ่าก็ลองไปฝึกกันดูครับ อ่าสุดท้ายนะครับอย่าลืมเว็บผมนะฮะเข้าไปเยี่ยมชมกันได้ hutty dot weebly dot com นะครับมีทั้งบทเรียนมีทั้ง backing track เยอะแยะเลยนะฮะ ก็ถ้าใครชอบก็ช่วยกันกดไลค์ได้นะครับช่วยกันแชร์ช่วยกันบอกต่อกันก็ได้นะครับขอบคุณครับ